โอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ หลังจากหายหน้าหายตาไป1วันนะคะ ไม่ได้อัปเดตช้างเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า มีงานเยอะนะคะ ภารกิจเยอะเลยไม่มีเวลาลงคลิปนะคะ วันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ต้องขอประทานโทษไว้ณจุดนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ อาบน้ำอาบท่าให้กับพลายศิริมงคลนะคะ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงแล้ว นอนนิ่งๆ ให้ควานอาบน้ำให้นะคะเนี่ย
เย้ โอ้โห
ส่วนพังวาสนาก็อยู่ในโรงเลี้ยงช้างนะคะ
โอ้ เอ้ย
เมื่อเช้าหมอก็เอายามาให้นะคะ หมอทางโครงการโคชนาจักร
โอ้
มา รักษาใบหูที่ ใบหูพลายศิริมงคลตรงที่ให้น้ำเกลือนะคะ
เย้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
ให้ขัดเนื้อขัดตัวให้นะคะ โอ้ยสบาย อากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ร้อน ฝนก็ไม่ตกมาประมาณได้3 วันแล้วนะคะเนี่ย หายอีกแล้วน้องฝน ส่วนพังพลทิพย์กับพลายโค้กก็อยู่ที่โรงเลี้ยงช้างบ้านตากลางนะคะ โรงเลี้ยงช้างพลายสิบทิศนะคะ
โอ้ ไอ้พ่ออยู่ที่นั่นอะไรจริงฮะ เนาะ โอ้โห ได้ดิ โอ้
นอนถอนหายใจพังวาสนานอนแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้เพิ่งตื่นเมื่อกี้เอง
โอ้ โอ้ยวัด วัดลาหมดแล้วเฮ้ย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  โอ้โอ้ เร็ว โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ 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 โอ้โห
เป็นเขียวเลย วันนี้เอาความหล่อของพลายศิริมงคลมาฝากนะคะ
โอ้สวย ดูสวยเดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวนะ มาเดี๋ยวนะมา เฮ้ยเดี๋ยวนะ มามา มา มาเยอะ rồi uốn mà rồi đúng rồi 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 mà rồi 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 rồiดูมาไปนะ เดี๋ยวนะพ่อนะ มาพ่อนะ โอ้
เออ
สวยเร็ว นี่สวยเสียงขาเร็ว เสียง สวยตอนนี้สวย
โอ้ยเสียงจะออกไหมนี่
สวยเสียง
โอ
เสียง้มาสวย
ยเสียงไม่สมกับตัวเลยนะคะพลายศิริมงคล
เสียงโอ้ชูเสียงเสียง
โอ้ยเสียง
นี่เสียง แหม
สวัสดี FC หน่อยเร็ว
เสียงเสียงขาสวย
โอ้ย
สวยไหม นี่ มา
โอ้ยค่ะ <laughs> ไม่มี <laughs> ตัวใหญ่ไม่มีเสียงเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ภรรยามาสวัสดีเทนนะคะ พังวาสนาเสียงแหลมมาก
เฮ้ย เฮ้ยนะ เฮ้ยนะ
ใบหูนี้รู้สึกว่า
โอ้ โอ้
เปื่อยมากเลยนะคะเนี่ย แต่ข้างในตรงหัวตรงพับนะคะ ก็ดีหน่อยค่ะ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ตรงที่ปลายๆนั้น
สวยมากยายจะปล่อยจะอะไรเนี่ยฮะ
สาไม่ได้เลย
โอ้
พ่อรูปโลหูแหว่งนะคะเนี่ยพลายศิริมงคล วันนี้ก็ได้ไปเส้นประกำที่ บ้าน ควานปุ้ยนะคะ ก็ตอนที่พลายศิริมงคลไม่สบายก็ได้บนบานศาลกล่าวไว้เหมือนกันนะคะ
โอ้โห
ก็ได้เส้นหัวหมูทั้งหมดนี้ 5หัวแล้วนะคะ
โอ้ย
รวมกับเป็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่รู้อยู่อีกกี่ที่นะคะเนี่ย อยู่อีกประมาณอีกหนึ่งหัวนะคะ ยังไม่ได้เส้นไหว้
มาเยอะรอดเยอะไป เอาหอยไปต้องน้ำเถอะ
ไปแล้ว น้ำอาบท่าสบายเนื้อสบายตัว
โอ้ยมา โอ้ย ยา โอ้ย โอ้ยลาไปซื้อสิวะ มา
นี่นะคะ ดาวร้ายของเราพังวาสนา อยู่ในโรงเลี้ยงช้างนี่เอง ตอนนี้ก็มาอยู่กับพังวาสนานะคะ กินน้ำอยู่หูเสียงสุดยอด นอนเพิ่งตื่นนะคะเนี่ย วันนี้นอนเร็ววันนี้ นอนช่วงเช้าเลย สงสัยวันนี้จะนอนสองรอบนะคะ พังวาสนา ช่วงเช้าแล้วช่วงบ่าย กลับมาจากตัดหญ้ามาถึงโอ้ยเห็นนอนหลับสบายเลยนะคะ วัยกำลังกินกำลังนอนนะคะ พังวาสนาบอก ใช่ไหมน้องแก้มบุ๋ม
ใช่
ต่อไป โอ้ย
เย็บรับไป
โอ้ย นั่งเหมือนปลาพยูนเลยนะคะเนี่ย
เย็บไป เย็บไป
นอนลงนอนลงนอนลง โอ
ทำเหมือนกั้บแสดงช้าง
ย
เย็บไป
กลัว เออ
ลงเย็บลง
เออ
เย็บมารับมา
เออ
เย็บมา
เออ ให้หลับลงนะคะ ไม่ยอมอีก
เย็บลง เนี่ย
โอ้ยไม่อยากนอนนะคะ นอนแล้วเมื่อกี้
เยอะ ไม่ใกล้ แค่รอมึนเลย
สายมึนนะคะ พังวาสนา เหมือนน้องแก้มบุ๋มเลยนะคะเนี่ย
ทำเหมือนกับแสดงช้าง
โอ้ยทำเหมือนกับแสดงช้าง นอนนิ่งๆ นอนนิ่งๆ
โอ้ พอจะน่าเลย โอ้โห โอ้
ตอนนี้ เมื่อ2 วันที่แล้วก็ไปผูกไปแปลงปลูกหญ้านะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ ช่วงนี้ นี้เอาดาวร้ายมาฝากนะคะ พังวาสนากับ คู่หูของเขานะคะ พลายศิริมงคล หนุ่มหล่อ สาวสวย เอ้ย น่ารักมาก เหมือนปลาพยูนเลย โอ้ย อยากจะลุกอย่างเดียวนะคะเนี่ย เสียงแหลมมาก มาแล้วจ้า พังวาสนามาแล้วค่ะ
เร็วเสียง
เอ
เสียงเสียง้
ย
มาเกินช่วย
เอ
มามามา
้ย
มามาจับ
เสียงแหลมกว่า พลายศิริมงคลนะคะพลายศิริมงคลตัวใหญ่นี่เสียงนิดเดียว
คุณ เนี่ยคุณ
ตัวเขา ตัวอย่างเขา บักอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ เขา
โอ้ยมา เนี่ยปัญญาเด้อเฮ้ยตัวสู้
อยากจะไปอย่างเดียวนะคะเนี่ย
เรือปัญญาจี้เด้อล่ะไป
อยากจะไปอย่างเดียว
โอ้ ไปอย่างเดียวไปเลยครับสู้มีที่ขาเขาจะรู้ครับ แม่นางนี่จะฉลาด จะออกห่างจากตัว โอ้
โซ่ที่ขาไม่มีนะคะนี่ ถ้าได้วิ่งแล้วนี่ก็ไม่รู้ตะเลิดไปถึงไหนนะคะเนี่ย4x100เลยนะคะพังวาสนา
อ๋อ อี เอาไปเอาไปเอาฮะ ไป
สายมึน
สองโอ้
น้องแก้มบุ๋ม
โอ้
อุ้ยสวัสดีสวยเหมือนพลทิพย์เลยน้องแก้มบุ๋มเนี่ย
มา
ค่ะก็ต้องขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วโอ๊ยน้องแก้มบุ๋มถืออะไรมา สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย